เหรอเหมือนกระดังงาไหม น่าจะเป็นดอกกระดังงาเนาะ น่าจะใช่เนาะนี่ดอกกระดังงานะพี่เนาะ เมย์ก็ไม่รู้ว่านั้นเราจะอุ้ยดอกดกมากเลย น่าจะเป็นกระดังงานะพี่น้องถ้าใครรู้ก็บอกเมย์ด้วยนะคะนี่เมย์ พอดีเจ้าของต้นไม้ไม่อยู่นะ คิดว่าหน้าวัดขุนจันทร์น่าจะเยอะกว่านะคะคนโอเค ก็เรียบคลองนะคะปลูกต้นหมากต้นไม้สวยเชียว อุ้ยดอกมะลิ ซ้อนนะคะ มะลิซ้อนอันนี้ดอกอะไรนะ นี่ดอกอะไรคะ
ไม่รู้จัก
เหรอเหมือนกระดังงาไหม
ของบ้าน
น่าจะเป็นดอกกระดังงาเนาะ
อะไรกระดังงาหรืออะไรไม่รู้ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ
น่าจะใช่เนาะนี่ดอกกระดังงานะพี่เนาะ
ต้องถามเจ้า
เมย์ก็ไม่รู้ว่านั้นเราจะอุ้ยดอกดกมากเลย น่าจะเป็นกระดังงานะพี่น้องถ้าใครรู้ก็บอกเมย์ด้วยนะคะนี่เมย์ พอดีเจ้าของต้นไม้ไม่อยู่นะคะ ดอกไม้ ใช่ดอกกระดังงาไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อใช่ใช่ไหมอ๋อดอกกระดังงา
กระดังงาสงขลา
กระดังงาสงขลาเหรอคะอ๋อนะคะเจ้าของเขาบอกแล้ว ดอกดกมาก
ดอกโด่งง่ายเก็บเยอะเลยเมื่อวานเนี่ย
โอ้หอมไหมคะ
หอมค่ะ
หอมตอนเย็นหรือตอนเช้า
หอมตอนเช้านี่แหละ
อ๋อตอนเช้าเหรอ ต้องเปิดแมสดูกลิ่นสิ เมย์ก็ไม่ได้
จะเอาไปทำอะไรอ่ะ
ไม่ถ่ายวิดีโอเฉยๆค่ะ ถ่ายวิดีโอลง YouTube
เอาไปปลูกเหรอ
เปล่าค่ะ เมย์เห็นว่ามันสวยมากแล้วดอกดกมาก กระดังงาพี่น้องดูดิ
มีหลายดอกอ่ะ
เป็น10เลยค่ะ
แต่มันยังไม่
มันต้องเหลืองๆก่อนใช่ไหมคะต้องเหลือง
ต้องเหลืองก่อนถึงจะหอม
อ๋ออันนี้มันค่อนข้างเหลืองเท่านั้น คิดว่าหน้าวัดขุนจันทร์น่าจะเยอะกว่านะคะคนโอเค ก็เรียบคลองนะคะปลูกต้นหมากต้นไม้สวยเชียว อุ้ยดอกมะลิ ซ้อนนะคะ มะลิซ้อนอันนี้ดอกอะไรนะ นี่ดอกอะไรคะ
ไม่รู้จัก
เหรอเหมือนกระดังงาไหม
ของบ้านมีคน
น่าจะเป็นดอกกระดังงาเนาะ
อะไรกระดังงาหรืออะไรไม่รู้ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ
น่าจะใช่เนาะนี่ดอกกระดังงานะพี่เนาะ
ต้องถามเจ้า
เมย์ก็ไม่รู้ว่านั้นเราจะอุ้ยดอกดกมากเลย น่าจะเป็นกระดังงานะพี่น้องถ้าใครรู้ก็บอกเมย์ด้วยนะคะนี่เมย์ พอดีเจ้าของต้นไม้ไม่อยู่นะคะ ดอกงา แต่ ใช่ดอกกระดังงาไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อใช่ใช่ไหมอ๋อดอกกระดังงา
พนักงานสงขลา
กระดังงาสงขลาเหรอคะอ๋อนะคะเจ้าของเขาบอกแล้ว ดอกดกมาก
ดอกโด่งเนี่ยเก็บเยอะเลยเมื่อวานเนี่ย
โอ้หอมไหมคะ
หอมค่ะ
หอมตอนเย็นหรือตอนเช้า
หอมตอนเช้านี่แหละ
อ๋อตอนเช้าเหรอ ต้องเปิดแมสดูกลิ่นสิ เมย์ก็ไม่ได้
จะเอาไปทำอะไรอ่ะ
ไม่ถ่ายวิดีโอเฉยๆค่ะ ถ่ายวิดีโอลง YouTube
เอาไปปลูกเหรอ
เปล่าค่ะ เมย์เห็นว่ามันสวยมากแล้วดอกดกมาก กระดังงาพี่น้องดูดิ
มีหลายดอกอ่ะ
เป็น10เลยค่ะ
แต่มันยังไม่
มันต้องเหลืองๆก่อนใช่ไหมคะต้องเหลือง
ต้องเหลืองก่อนถึงจะหอม
อ๋ออันนี้มันค่อนข้างเหลืองเท่านั้นว่าแต่เขาเมย์ก็ไม่เคยรู้จักนะคะ เห็นแต่ว่าดอกมันแปลกดีก็เลยถามเจ้าของเขาก็บอกว่า กระดังงานั่นเองนะคะ อุ้ยอันนี้สวยต้นเล็กๆก็ดอกเยอะเหมือนกัน เจ้าของบ้านนี้ชอบดอกไม้นะคะ บ้านริมคลองดีจังเลยค่ะ แล้วเมย์จะเดินออกไปมุมนี้สักหน่อย โอ้ยมุมตรงนี้สวยกว่าที่เมย์ยืนถ่ายเมื่อกี้อีกนะคะทุกคน เมย์ดูก่อนว่าวิดีโอเมย์ยังทำงานอยู่ไหมเขาทำงานอยู่ นั่นนะคะต้นกระดังงามันก็เลียบคลองนะคะ ทุกๆมุมก็จะมีบันไดลงมาคลองนะคะ นกกำลังบินเฉียดหัวเมย์ไปโอ้ย นี่นะคะพี่น้อง โอ้ยปลาตายพี่น้อง ลอยน้ำตุ้งตุ่งไปตัวใหญ่มากโอ้ยมัวแต่ถ่ายนี่ตกลงไปจะทำยังไงนี่ นี่นะคะ ถ้ามีนกอื่นๆก็จะดีนกอื่นๆจะอยู่ฝั่งโน้นนะคะแต่ฝั่งนี้จะมีแต่นกพิราบ พิราบพิราบ นี่นะคะตอนสายแล้วเดี๋ยวเมย์ก็จะกลับแล้วอีกวันหนึ่งของคลองบางหลวงนะคะพี่น้อง วันนี้ก็ได้สัมภาษณ์คนริมคลองนิดหน่อยนะคะ ปลาเยอะมากๆนะคะ มันก็เหมือนแถวแถวหน้าวัดปากน้ำเลยนะคะมีตัวใหญ่ๆมีก็ จะบินมาเกาะอยู่แล้ว นกพิราบก็จะคุ้นคนมากเลยนะคะพี่น้องดู เรียบตลิ่งเรียบกำแพงนี่ปลาทั้งนั้นเลยนะคะ รอเรือก็ไม่มานะคะพี่น้อง กะจะเอาฟิลกูดสักหน่อยไม่กูดซะแล้ว ดอกไม้ริมน้ำนะคะทับทิม ทำมิวสิกวิดีโอนะคะพี่น้อง น่ากลัวจะไม่ได้ออกดอกไม่ได้ออกดอกเลยใช่ไหมคะต้นนี้
อ๋อกล้วยไม้ไม่ออก
เคยออกไหม
ไม่เคย
อ๋อ
เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยยาฉีด
เมย์ว่าพันธุ์นี้มันน่าจะออกยากเองมั้งเนาะ
ไม้ดิน
ถ้าเราซื้อมารู้สึกมันจะออกอยู่นะเมย์ว่าแต่พันธุ์นี้เหมือนกล้วยไม้ป่าเนาะ
กล้วยไม้ดิน
อ๋อกล้วยไม้ดินเหรอคะ
เออ เขาเรียกกล้วยไม้ดินไอ้ที่มันอยู่ตั้งแล้วรากออกมายาวๆอ่ะ
อ๋อ อ๋อ หวายหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะแต่เมย์เคยเห็นพันธุ์นี้เมย์ว่ามันออกดอกยากจริง
ฮะ มันออกแต่ก็ต้องมียาฉีดมีปุ๋ย
ๆอ๋อเออต้องเพิ่มฮอร์โมนให้มัน
เออเราไม่มี
ฉีด ปุ๋ยเร่งดอกเร่งใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นออกต้นนี้ช่อเดียวแล้วมันก็หายไปเลย
อ๋อนี่ใช่ไหม
อืม
นี่ไงเหมือน
ตอนนี้
นี่เนาะ ดูมีรากเธอเยอะมากเลยนะ
รากมัน
เคยออกครั้งเดียวแล้วก็ไม่ออกอีกเลยต้องฉีดฮอร์โมนให้มันนะคะอ๋อนี่ใช่ไหม
ต้นนี้
นี่นะคะต้นนี้เขาบอกเคยนะเคย
เราปล่อยธรรมชาติ
อ๋อเราเลี้ยงธรรมชาติแต่ถ้ามันสมบูรณ์ขนาดนี้เมย์ว่ามันน่าจะออกดอกบ้างเนาะ
เราปล่อยธรรมชาติออกก็ออกไม่ออกก็ช่างมัน
อ๋อเหรอคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ บรรยากาศดีมากเลย
เพราะมันเราไม่ใช่สวนต้นไม้
อันนี้อยู่ตรงนี้มานานหรือยังคะ
ที่อยู่มาเนี่ย50 กว่าปีแล้ว
50 กว่าปีก็เห็นคลองนี้มาตั้งแต่แรกเลยน้ำเคยท่วมไหมคะตรงนี้
ไม่ท่วมค่ะ
ไม่ท่วมเนาะอืมน้ำไม่ท่วมนะคะพี่น้อง ไม่ว่าจะขึ้นสูงยังไงก็ไม่เคยเข้าบ้านใช่ไหมคะ?